せーの。เด็กหญิง นิยาย
อย่าเพิ่งกดข้าม แวะกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ กดนะคะ กดหรือยัง กดให้หน่อยนะ
ห้วงฝันพันราตรี บทที่61ฝางเหวินซิน อินเกอจื่อเอ่ย ก่อนหน้านี้เจ้าเคยบอกมิใช่หรือ ว่าคนผู้นี้ไม่เคยไปหอเหมิงหุย จึงไม่รู้เรื่องเกี่ยวกับตัวเขา เป็นเช่นนั้นเจ้าค่ะ เฟิงเย่พยักหน้า คนในรายชื่อของท่านเหลือก็แต่เขาคนเดียวที่ยังไม่ได้จัดการกระมัง อินเกอจื่อพยักหน้า เดินพ้นประตูก็อุ้มนางขึ้นรถม้า จากนั้นก็ตามขึ้นไปนั่ง แล้วให้กวนจื่อขับรถออกไป คนผู้นี้รอบคอบระมัดระวัง หลายวันมานี้ข้าสืบหาความบกพร่องของเขา แต่เขาไม่ได้ติดต่อกับแม่ทัพใหญ่อี้โดยตรง ยามปกติไม่ค่อยออกนอกวัง จึงยากที่จะจับจุดอ่อนของเขาได้ เดิมรัชทายาทบอกว่าจะจัดการเอง ให้เขาลาพัก เพื่อรอดูว่าเขาจะมีการติดต่อกับใคร และไปที่ใดบ้าง ทว่าระยะนี้ นอกจากไปหาตัวละครไม่สำคัญ อย่างหลี่เจิ้นอวี่แล้ว เขาก็ไม่ได้ทำอะไรเลย เฟิงเย่ได้ฟังก็หัวเราะ เขาเป็นคนฉลาด ในอดีต เขาเป็นนายทัพฝีมือดี ใต้บังคับบัญชาอี้กัวหรู มีผลงานการศึกมากมาย ทั้งยังไม่เคยเจ็บป่วย หรือได้รับบาดเจ็บ แต่กลับเต็มใจกลับมาเป็นรองผู้บัญชาการหน่วยองครักษ์รักษาพระองค์ อินเกอจื่อเอ่ยเสียงเรียบ แม่ทัพใหญ่อี้ ฝึกผู้ใต้บัญชาได้เก่งจริงๆ 10 กว่าปีมานี้ คนที่จงรักภักดีต่อเขา ล้วนค่อยๆทยอยถอนตัวออกจากสนามรบ กลับมารับตำแหน่งที่ไม่เล็กไม่ใหญ่ในกรมกองต่างๆในเมืองหลวง คนที่เขาเป็นผู้แนะนำ หวงตี้แคว้นอู่ย่อมไม่ปฏิเสธ เมื่อเวลาผ่านไป ขุนนางฝ่ายทหารส่วนใหญ่ล้วนกลายเป็นคนของอี้กัวหรูทั้งสิ้น หากเกิดเรื่องอะไรขึ้นจริงๆ เกรงว่าแม้แต่คำสั่งของหวงตี้ พวกเขาก็คงไม่ฟัง หวงตี้ชราไม่ตระหนักถึงอันตรายที่แฝงอยู่ในยามสุขสงบเลย โชคดีที่รัชทายาทเฉลียวฉลาด หาไม่แล้วแผ่นดินนี้คงไม่มีใครจัดการอี้กัวหรูได้จริงๆ แต่รัชทายาทก็มุทะลุดุดันเกินไปหน่อย สถานการณ์ยามนี้ทำได้เพียงถอดเขี้ยวเล็บของอี้กัวหรูออกให้หมด ก่อนที่เขาจะกลับมา หรือไม่ก็นำเขี้ยวเล็บที่ถอนออกมาแล้วต่อกลับไปให้เหมือนเดิม มิเช่นนั้นหากพยัคฆ์คืนรังเมื่อใด ก็ไม่แน่ว่าการฟาดฟันครั้งนี้รัชทายาทจะเป็นผู้ชนะ องค์ชายใหญ่อินเคาะเบาะรองนั่งเบาๆ ไม่อยากยอมรับว่าเป็นเพราะตนได้ของสำคัญมากมายจากเฟิงเย่จนทำให้รัชทายาทยิ่งมุทะลุ รัชทายาทต่อสู้กับแม่ทัพใหญ่อี้ พวกเขาเป็นเพียงผู้ชมที่ไม่รู้อีโหน่อีเหน่ เรื่องนี้บ่าวจะพยายามสุดความสามารถเจ้าค่ะ เฟิงเย่เอ่ย แต่ตอนนี้ขอคุณชายได้โปรดช่วยชีวิตเหอโฉด้วย นางสำคัญมากหรือ อินเกอจือถาม เฟิงเย่มุ่นคิ้ว แม่นางในหอเมิงหุยสำคัญทุกคน อินเกอจือมองนาง ไม่พูดอะไรอีก เพียงดึงมือนางไปกุมหลวมๆ หัวใจของนางสงบลงทันที เฟิงเย่เม้มริมฝีปากพลางถอนหายใจด้วยความโล่งอก ย่านเจ้าเหยายามราตรียังคงครึกครื้นเช่นเคย เพียงแต่ยามนี้หน้าประตูหอเมิงหุยเต็มไปด้วยผู้คนที่มามุงดู เจ้าหน้าที่ทางการเพิ่งมาถึงกำลังคุมตัวเหอโฉขึ้นรถนักโทษ จินมามาเต้นเร่าอย่างร้อนใจอยู่ข้างๆ ไต่เท้า ไต่เท้าเจ้าคะ แม่นางของข้าทำอะไรผิด ไม่ถึงขั้นต้องส่งทางการกระมัง แล้วนี่ยังจะใช้รถขนนักโทษอีก ฮ่า ต่อไปเราจะทำการค้าได้อย่างไรล่ะเนี่ย เจ้าหน้าที่ไหนเลยจะสนใจ ยังคงคุมตัวคนไป จินมามาเห็นเช่นนั้นก็เข้าไปอ้อนวอนลูกค้าคนนั้นทันที ไต่เท้าเป็นผู้ใหญ่ใจกว้าง มีอะไรเราคุยกันดีๆเถอะนะเจ้าคะ เฟิงเย่แหวกกลุ่มคนเข้าไป เห็นลูกค้าคนนั้นยืนเอามือไพล่หลัง ด้วยสีหน้าทะมึงทึ่ง ท่าทางโกรธจัด เกิดอะไรขึ้น อินเกอจือถาม หลี่เจิ้นอี่กำลังหงุดหงิดเต็มที่ พอได้ยินก็โบกมือปัด ไม่ต้องถามมาก มีอะไรไปคุยกันในศาล ฝางเหวินซินที่อยู่ข้างๆกลับชะงัก พอเห็นว่าเป็นอินเกอจือ สีหน้าเขาก็เปลี่ยนไปทันที รีบดึงหลี่เจิ้นอี่ออกไป รองผู้บัญชาการฝางหรือ ยังไม่ทันได้ก้าวขาเดินออกไป ก็ได้ยินเสียงนิ่งสงบของอินเกอจือ เหตุใดท่านจึงมาอยู่ที่นี่ได้ ฝางเหวินซินลอบร้องในใจว่าแย่แล้ว เขาแข็งทื่อไปทั้งตัว ผ่านไปพักใหญ่จึงค่อยๆหันกลับไป ประสานมือคารวะอินเกอจือ ยิ้มเอ่ยว่า องค์ชายก็อยู่ที่นี่เช่นกันหรือ ช่างบังเอิญจริง ผู้น้อยเพียงผ่านมาเท่านั้น
อินเกอจื่อเหลือบมองเหอโฉที่ยังถูกคุมตัวอยู่ แล้วมองชาวบ้านที่มามุงดูถามว่า
เกิดอะไรขึ้นหรือ
พอเห็นคนที่มาชัดเจน หลี่เจิ้นอีก็หน้าซีด รีบประสานมือคารวะ
องค์ชาย เรามาดื่มสุรากัน แต่คิดไม่ถึงว่าจะถูกคนลอบสังหาร จึงแจ้งทางการ ลอบสังหาร
อินเกอจื่อถามด้วยความประหลาดใจ
ใครกันที่ไม่รักชีวิต ถึงกับกล้าลอบสังหารขุนนางทั้งสอง
เฟิงเย่ฉวยโอกาสที่พวกเขาไม่ทันสังเกต ย่องเป็นแมวขโมยไปหาเหอโฉถลึงตาใส่เจ้าหน้าที่สองคนที่คุมตัวนางให้ยอมปล่อยมือ จากนั้นก็ดึงเหอโฉไปถามเสียงเบา
เจ้าลงมือแล้วหรือ
รอมานาน จะไม่ลงมือได้หรือ เหอโฉหลับตา ริมฝีปากซีดเผือด
แต่ข้าประเมินตนเองสูงเกินไป
ฝางเหวินซินไม่ค่อยออกไปไหน นางรออยู่หลายปี ก็ไม่เคยเห็นเขามาที่หอเมิงหุย ไม่ง่ายเลยกว่าจะได้พบลูกค้าที่รู้จักกับหลี่เจิ้นอี นางต้องใช้ความพยายามไม่น้อย กว่าจะทำให้หลี่เจิ้นอีชวนฝางเหวินซินมาที่หอเมิงหุยได้ โอกาสเช่นนี้มีเพียงครั้งเดียวในชีวิต หากไม่ลงมือ คงได้แต่ต้องไปล้างแค้นชาติหน้าแล้ว แต่นางก็พลาด แค้นนี้คงต้องไปชำระชาติหน้าจริงๆ เหอโฉแค้นใจนัก มือกำหมัดแน่นจนขาวซีด แต่ก็ทำอะไรไม่ได้ นางอาจรักษาชีวิตตนเองไว้ไม่ได้แล้ว ขณะกำลังคิด มือที่กำแน่นก็ถูกคนคลายออก เหอโฉชะงักหันไปมองคนข้างตัว เฟิงเย่ยิ้มให้นางอย่างอ่อนโยน ในตาเป็นประกาย เอ่ยเสียงเบาว่า
โชคดีจริงๆ โชคดีที่เขาจะเอาเจ้าให้ถึงตาย หากเป็นคนอื่นอาจเห็นว่ายุ่งยากแล้วไม่สนใจก็ได้
หมายความว่าอย่างไร เหอโฉไม่เข้าใจ สีหน้างุนงง ฝางเหวินซินเป็นถึงรองผู้บัญชาการหน่วยองครักษ์รักษาพระองค์เชียวนะ เหตุใดจึงบอกว่าโชคดีที่เป็นเขา แต่ไม่นานนางก็รู้เหตุผล คุณชายชุดขาวที่ยืนตระหง่านอยู่ตรงนั้นเอ่ยว่า
ลอบสังหารขุนนางคนสำคัญของราชสำนัก มีความผิดมหันต์ผู้น้อยจะไปที่ว่าการพร้อมกับใต้เท้าด้วย เพื่อร่วมสอบสวนข้อเท็จจริง
ฝางเหวินซินเงียบไปพักใหญ่ ทันใดนั้นก็เอ่ย
บางทีข้าน้อยอาจเข้าใจผิดไปเอง หืม ข้าน้อยก็ไม่ทันมองให้ชัดว่านางกำลังทำอะไร เห็นเพียงนางถือปิ่นปักผมทำท่าจะแทงลงมา อันที่จริงก็ไม่ค่อยแน่ใจนัก อ้อ
อินเกอจื่อเลิกคิ้ว หันไปถามเหอโฉ
แม่นาง เจ้าคิดจะลอบสังหารหรือ
เหอโฉยืนทึ่มทื่อ ถูกเฟิงเย่หยิกให้ได้สติ จึงรีบก้มหน้าเอ่ยว่า บ่าวถูกปรักปรำเจ้าค่ะ บ่าวแค่จะเปลี่ยนปิ่นปักผมเท่านั้น
อย่างนั้นหรือ
อินเกอจื่อพยักหน้า
เช่นนั้นก็ไม่จำเป็นต้องสร้างความตื่นตระหนกให้ผู้คนเช่นนี้ ใต้เท้าฝาง นัดพบมิสู้บังเอิญเจอ เราเข้าไปนั่งดื่มกันสักหน่อยดีหรือไม่
ฝางเหวินซินไหนเลยจะยังมีแก่ใจดื่มสุราอีก เขาส่ายหน้าปฏิเสธทันควัน
ข้าน้อยยังมีธุระสำคัญต้องทำ ต้องขอตัวก่อน องค์ชายโปรดอภัย
เดิมทีเขาก็มาดื่มสุราบุปผามิใช่หรือ ที่ตอนนี้มาบอกว่ามีธุระสำคัญต้องทำ เฟิงเย่รู้สึกว่านี่เป็นข้ออ้างที่แย่มาก แต่ฉากหน้าเมื่อคนเขาพูดถึงขนาดนี้แล้ว อินเกอจื่อจึงยอมประสานมือเอ่ย
เช่นนั้นใต้เท้าค่อยๆเดิน
เจ้าหน้าที่ที่มาล้อมหอเหมิงหุยจึงตกอยู่ในสภาพกระอักกระอ่วน ขณะกำลังจะถามว่ายังต้องจับกุมคนหรือไม่ หลี่เจิ้นอีก็โบกมือให้พวกเขากลับไป จินมามาตื้นตันจนแทบน้ำตาไหล ก้าวมาประสานมือค้อมศีรษะให้อินเกอจือ
ขอบคุณคุณชาย ขอบคุณคุณชายเจ้าค่ะ ท่านช่างจิตใจเมตตา ดุจพระโพธิสัตว์มาโปรด
อินเกอจือผู้มีจิตใจเมตตา ดุจพระโพธิสัตว์พยักหน้าน้อยๆ รับคำชมนี้อย่างหน้าไม่อายเอ่ยว่า
ไปคุยกันที่อื่นเถอะ
จินมามาพยักหน้ารับ รีบนำเขาเข้าไปด้านใน เฟิงเย่ก้มหน้าเดินตามเข้าไปพร้อมกับเหอโฉ ขณะเดินก็เอ่ยว่า อีกประเดี๋ยว ไม่ว่าเขาถามอะไร เจ้าก็ตอบไปตามนั้น ไม่ต้องปิดบังอะไรทั้งสิ้น เหอโฉอึ้งงัน มองนางอย่างไม่เข้าใจ นิ่งคิดครู่หนึ่งสุดท้ายก็หลุบตารับคำ พวกเขาเข้าไปในห้องของเหอโฉ ข้าวของภายในห้องยังคงกระจัดกระจาย เชิงเทียนล้มคว่ำ ปิ่นปักผมวางอยู่บนโต๊ะ ผ้าห่มบนเตียงร่วงลงมากองที่พื้นครึ่งผืน เครื่องประดับแตกหักเกลื่อนเต็มพื้น ทำเอาไม่รู้จะก้าวเท้าลงไปตรงไหน เสียมารยาทแล้ว เหอโฉก้มหน้าเก็บข้าวของบนพื้นเล็กน้อย แล้วเชิญอินเกอจื่อมานั่งที่โต๊ะ หลังจากจินมามาไล่พวกแม่นางที่ตามมาดู แล้วปิดประตูห้องจากไป อินเกอจื่อก็เอ่ยปากถามตรงทันที
เหตุใดเจ้าจึงต้องสังหารเขา
เหอโฉตัวสั่นเล็กน้อย นึกอยากพูดหลบเลี่ยง เขารู้ได้อย่างไรว่านางต้องการฆ่าคน แต่พอนึกถึงคำพูดของเฟิงเย่เมื่อครู่ จึงเม้มปาก ลังเลครู่หนึ่งก่อนเอ่ย มีความแค้น
แม่นางหอเมิงหุยอย่างพวกเจ้านี่ มีความแค้นกับคนไม่น้อยจริงๆ
อินเกอจือหยิบปิ่นปักผมปลายแหลมดูน่ากลัวบนโต๊ะขึ้นมา ใช้นิ้วสะกิดเบาๆ โลหิตก็ไหลซึมออกมาทันที คุณชาย เฟิงเย่อุทานเบาๆ รีบติดตีนสุนัข เอาผ้าเช็ดหน้าเข้าไปกดห้ามเลือดให้เขา ถามอย่างเป็นห่วงเป็นใย ท่านไม่เป็นอะไรใช่หรือไม่ อินเกอจือปลายตามองนางด้วยท่าทางพึงพอใจ ยื่นมือไปรวบตัวนางมานั่งบนตัก ปล่อยให้นางใช้ผ้ากดมือเขาไว้แน่น จากนั้นก็เงยหน้ามองเหอโฉ ความแค้นของบ่าว หากบ่าวไม่ลงมือเอง เดิมก็ไม่มีทางล้างแค้นได้เลย เหอโฉหลุบตา เขาเป็นถึงรองผู้บัญชาการหน่วยองครักษ์รักษาพระองค์ แต่บ่าวเป็นเพียงหญิงคณิกาที่บ้านแตกสาแหรกขาด
เช่นนั้นเจ้าไปมีความแค้นกับเขาได้อย่างไร
อินเกอจือถาม เหอโฉถอนใจ คุณชายยังจำเรื่องที่หวงตี้บำเหน็จรางวัลเมื่อ1 ปีก่อนได้หรือไม่ เพื่อเป็นการตอบแทนทหารที่เข้าร่วมกองทัพ และปลดประจำการกลับมา จึงพระราชทานที่นา100 หมู่1 ปีก่อนบ่าวเป็นลูกชาวนา ครอบครัวมีที่นาของตนเอง พอได้ยินเรื่องนี้ก็รู้สึกว่าหวงตี้ทรงพระเมตตายิ่งนัก ใครจะไปคิดว่าตอนแบ่งเขตที่นา ผู้ใต้บังคับบัญชาของรองผู้บัญชาการฝัง จะรวบเอาที่นา50 หมู่ของครอบครัวเราไปด้วย โดยบอกว่าเป็นพระบัญชาของหวงตี้ ชาวบ้านตาสีตาสาอย่างเราไม่อาจขัดขืน เห็นสีหน้าราบเรียบไร้อารมณ์ของอินเกอจือ นางก็ถอนหายใจเล่าต่อ เรื่องยึดที่ดินทำกินนี้เกิดขึ้นบ่อยจนชินตา พวกเขาเป็นขุนนาง เราเป็นชาวบ้าน หากยึดเอาไปครึ่งเดียว เหลือให้ครอบครัวเราได้ทำกินบ้าง บางทีท่านพ่ออาจยังพอทนได้ น่าเสียดายที่มิได้เป็นเช่นนั้น พวกนางถูกบีบให้ต้องย้ายจากบ้านที่อาศัยมากว่า10 ปี พ่อของนางโกรธมาก จึงไปหานายท่านผู้หนึ่ง ให้ช่วยยื่นคำร้องต่อที่ว่าการ คิดไม่ถึงว่าสิ่งที่ได้กลับมาจะมิใช่หมายเรียกจากที่ว่าการ แต่เป็นเดรัจฉานสวมชุดเกราะกลุ่มหนึ่ง ยกพวกมาทุบตีพ่อนางจนตายต่อหน้าคนทั้งครอบครัว แม่ของนางฆ่าตัวตายตามทันที นางทำอะไรไม่ถูก ได้แต่ร้องไห้ ไม่รู้ว่าจะต้องหนีอย่างไร สุดท้ายจึงถูกเดรัจฉานกลุ่มนั้นลากไปย่ำยีในท้องนา น้องชายอายุ8 ขวบพยายามจะเข้ามาช่วยนาง ก็ถูกคนฟาดจนกระเด็น หัวกระแทกก้อนหินเลือดไหลนอง ทหารกลุ่มนั้นเป็นฝันร้ายชั่วชีวิตนาง ยามดึกสงัดในหอเหมิงหุย สิ่งที่แจ่มชัดที่สุดในความทรงจำคือเสียงหัวเราะของพวกเขา และคำพูดเหิมเกริมของคนที่เป็นหัวหน้าว่า
เป็นแค่ชาวบ้านธรรมดา ยังกล้าฟ้องร้องรองผู้บัญชาการฟาง ไม่เจียมตัวซะบ้าง ตายไปซะเถอะ
เหอเฉายิ้มคืน ก็เป็นแค่ชาวบ้านธรรมดา จะเอาอะไรไปสู้กับขุนนาง ต่อให้ร้องเรียนได้จริง ฝ่าบาทจะยอมตัดหัวรองผู้บัญชาการหน่วยองครักษ์รักษาพระองค์ เพื่อเห็นแก่ครอบครัวชาวบ้านสามัญหรือ ไม่มีทาง ดังนั้นบ่าวจึงได้แต่ต้องลงมือเอง น่าเสียดายที่บ่าวไม่เอาไหน ใช้ปิ่นนั่นแทงทะลุหัวใจเขาไม่สำเร็จ ทั้งยังตกอยู่ในมือเขาอีก แม้วันนี้จะพ้นเคราะห์ไปได้ แต่ชีวิตต่อจากนี้ก็คงไม่มีวันได้อยู่เป็นสุข อินเกอจือรับรู้ได้ว่าร่างของคนในอ้อมแขนแข็งแกร่ง เขาลูบผมนางอย่างปลอบโยน จากนั้นจึงเอ่ย
ในเมื่อรู้ว่าจะไม่ได้อยู่อย่างเป็นสุข เจ้าจะยอมวางมือหรือไม่
เหอโฉชะงัก สีหน้าสับสน คุณชายหมายความเช่นไร
ระยะนี้ขุนนางระดับสูงหลายคนในเมืองหลวง ล้วนถูกปลดเพราะคดีฉ้อฉล
อินเกอจือเอ่ย
ไม่แน่ว่า หากเจ้าฟ้องร้องเขาอีกครั้ง เขาอาจได้รับผลกรรม
ฟ้องร้อง เหอโฉหลุดหัวเราะออกมา นางเอ่ยอย่างจนใจ บ่าวไม่เหลือใครในครอบครัวแล้ว หลักฐานอะไรก็ไม่มี จะเอาอะไรไปฟ้องร้อง
ฟ้องร้องต้องใช้หลักฐานด้วยหรือ
อินเกอจือถาม ไม่ต้อง เฟิงเย่ที่นั่งบนตักเขาเอ่ยเสียงจริงจัง จากนั้นก็หันไปยิ้มตาหยีให้เหอโฉ คนที่ถูกยึดที่ดิน คงไม่ได้มีเพียงครอบครัวเจ้าแน่ แม่นางเหอโฉ ขอเพียงเจ้าหาเจ้าทุกคนอื่นๆได้ แต่ถึงหาไม่ได้ก็ไม่เป็นไร ข้าหาคนมาให้เจ้าได้ จากนั้นก็ไปฟ้องร้องฝางเหวินซิน ที่ว่าการย่อมต้องรับคดีไปสอบสวน เมื่อสอบสวนแล้วก็จะมีหลักฐานเอง เรื่องที่เหลือต่อจากนั้นเจ้าไม่ต้องกังวลอีก เหอเฉาอึ้งงัน มองสองคนตรงหน้าอย่างตกตะลึง นี่ไม่ต้องมีหลักฐาน หาคนมารับสมอ้างอย่างนั้นหรือ ไม่ต้องสนเรื่องความถูกต้อง เอาคนชั่วให้ตายก่อนก็พอ จากนั้นเราค่อยว่ากันไปตามความชอบธรรม เฟิงเย่ยิ้มร้าย เรื่องเช่นนี้ คุณชายคนนี้ถนัดนักละ อินเกอจือบีบมือนางอย่างไม่สบอารมณ์ถามว่า
ในใจเจ้าข้าเป็นคนเลวเช่นนั้นเลยหรือ
คุณชายเป็นคนดีน่าเบื่อออก ไหนจะต้องถูกคนเลวรังแก ไหนจะต้องถูกผูกมัดด้วยกฎเกณฑ์มากมาย มีแค้นก็ชำระไม่ได้ อยากฆ่าคนก็ฆ่าไม่ได้ จะไปเหมาะกับคนรักอิสระ ไม่ชอบอยู่ใต้กฎเกณฑ์เช่นท่านได้อย่างไร เฟิงเย่มองเขาพลางเอ่ยด้วยสีหน้าสีตาจริงจัง เราเป็นคนเลวกันดีกว่าเจ้าค่ะ อินเกอจื่อโครงศีรษะ ถอนหายใจแล้วเอ่ยกับเหอโฉ
ระยะนี้นางชักจะเหิมเกริมไปหน่อย แต่แม่นางก็ฟังที่นางว่าเถิด หากไม่ติดขัดอะไร คืนนี้เจ้าตามเราไปพักที่จวนราชทูตจะปลอดภัยกว่า
เหอโฉอ้าปากค้าง มองสองคนตรงหน้าอย่างตกตะลึง ในใจรู้สึกอิจฉาขึ้นมาอย่างบอกไม่ถูก สุดท้ายก็พยักหน้าตกลง จัดเสื้อผ้าสองชุดแล้วตามพวกเขาไป จินมามา เฟิงเย่เปิดประตูร้องเรียก ลูกค้ากลับมาอุดหนุน คุณชายท่านนี้ต้องการไถ่ตัวแม่นางเหอโฉ เสียงร้องตะโกนนี้ทำเอาแม่นางคนอื่นๆหันมามอง จินมามาอ้าปากค้าง เมล็ดแตงร่วงลงพื้น จากนั้นก็กระวีกระวาดไปดีดลูกคิด ไถ่ตัวหรือเจ้าคะ ดีมากเลยเจ้าค่ะ คุณชายเป็นลูกค้าประจำของเรา ปัดเศษทิ้งให้ก็แล้วกัน คิดแค่300ตำลึงพอ อินเกอจือเอ่ยอย่างหน้าหนา
นางเป็นคนไถ่ก็ต้องเก็บเงินที่นางสิ
เฟิงเย่มองซ้ายมองขวาอย่างเหลอหลา อยากถามว่านางคือใคร สุดท้ายกลับเห็นอุ้งเท้าหมาป่าล้วงเข้ามาในแขนเสื้อของตน แล้วหยิบตั๋วเงิน100ตำลึงไป3ใบ บัดซบ เฟิงเย่ถลึงตาใส่ นี่ยังมียางอายอยู่หรือไม่ อินเกอจือสีหน้าเรียบเฉย
ช่วยไม่ได้ ฉากหน้าข้าเป็นแค่องค์ชายเฉลย ยากจนข้นแค้น
ถึงอย่างนั้นก็เอาเงินค่าโลงศพของข้าไปไม่ได้
เจ้าตายเมื่อไหร่ข้าจะต่อลงให้เจ้าเอง
สุดท้ายนางก็เป็นฝ่ายพ่ายแพ้ ยอมปล่อยมือให้คนผู้นี้ฉกฉวยตั๋วเงินของตน ไปวางใส่มือจินมามา จินมามายิ้มจนตาปิด ให้พวกเขาพาคนไปอย่างวางใจ กวนจื่อบังคับรถม้าด้วยความกลัดกลุ้ม คิดในใจว่าหากนายท่านของตนยังพาคนกลับไปที่จวนเรื่อยๆเช่นนี้ จวนราชทูตจะกลายเป็นหอเมิ่งหุยไปในที่สุดหรือไม่ ความกังวลนี้นับว่าเกินกว่าเหตุ อินเกอจื่อพาเหอเฉามาที่เรือนรับรองแขก จากนั้นก็อุ้มเฟิงเย่ไปพักที่เรือนหลัก องค์ชาย เฟิงเย่เอ่ยด้วยความกังวล คดีนี้จะทำให้ฝางเหวินซินได้รับโทษตายได้จริงหรือ
ไม่ได้
อินเกอจือส่ายหน้า เฟิงเย่ขนตั้งทันใด คิ้วใบหลิวชี้ชัน ไม่ได้แล้วจะฟ้องร้องทำไม เราหาวิธีเชือดเขาเลยเถอะ อินเกอจือเหลือบมองนางอย่างดูแคลน จากนั้นก็ยัดเหอเถาใส่ปากนาง
กินเยอะๆ จะได้บำรุงสมอง ความผิดฐานยึดครองที่ดิน โทษไม่ถึงตาย ผู้ใต้บังคับบัญชาฆ่าคน ก็ให้คนเบื้องล่างรับโทษไปได้ แต่เบื้องบนยังมีรัชทายาทที่กำลังลับมีดรออยู่
แม้โทษไม่ถึงตาย แต่แม่ทัพใหญ่อี้กำลังจะกลับมา เยี่ยวี่ชิงไม่มีทางปล่อยให้เฟิงเหวินซินรอดชีวิตไปได้ หัวคิ้วพลันคลายออก เฟิงเย่ฉีกยิ้มกว้าง ซบอกเขาอย่างวางใจ มีท่านอยู่ช่างดีเหลือเกิน อย่างน้อยตอนนี้นางก็ไม่ต้องต่อสู้เพียงลำพัง หัวใจของอินเกอจืออ่อนยวบ ลูบผมนางเบาๆ จากนั้นก็อุ้มนางไปวางลงบนเตียง
หมอบอกว่าร่างกายเจ้าอ่อนแอ ต้องพักผ่อนให้มากๆ
เทียนในห้องดับลง จวนราชทูตกลับสู่ความเงียบสงบอีกครั้ง ปลดล็อกตอนต่อไป ฟังต่อทันทีไม่ต้องรอ สมัครสมาชิกพรีเมียม ทำตามคลิปนี้ได้เลย หากยังไม่สะดวก สามารถสนับสนุนด้วยการกดไลค์ กดติดตาม และคอมเมนต์ให้กำลังใจเด็กหญิงนิยายแทนได้นะคะ